การส่งเสริมการเกษตรในประเทศไทยเป็นบทบาทหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตรที่ทำงานโดยยึดแนวนโยบายของรัฐบาลมุ่งหวังให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน การดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรที่ผ่านมานั้นใช้ระบบส่งเสริมการเกษตรเป็นกลไกในการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ซึ่งได้มีการปรับปรุงและพัฒนาให้สอดคล้องกับสถานการณ์และทรัพยากรที่มีอยู่แต่ละช่วงเวลาจนถึงปัจจุบัน การถ่ายทอดความรู้ เทรนนิ่ง ตามระบบส่งเสริมการเกษตรเป็นการพัฒนาศักยภาพนักส่งเสริมการเกษตรทั้งในด้านสมรรถนะวิชาการและการบริหารจัดการโครงการแบ่งออกเป็นสามประเภทดังนี้ หนึ่ง เวทีการประชุมเพื่อบริหาร Meeting เป็นการประชุมเพื่อควบคุมกำกับติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามนโยบาย สอง เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เวิร์กช็อปเป็นเวทีเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจชี้แจงแผนงานการดำเนินงานโครงการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชาการต่างๆ สาม เวทีการฝึกอบรมเฉพาะกิจ Training เพื่อการถ่ายทอดความรู้แก่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรด้านทักษะสมรรถนะและวิชาการที่จำเป็นในการส่งเสริมการเกษตร ด้วยบทบาทภารกิจของสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สองจังหวัดราชบุรีให้พัฒนาบุคลากรของกรมส่งเสริมการเกษตรทุกระดับในพื้นที่การดูแลความรับผิดชอบโดยใช้การถ่ายทอดความรู้ เทรนนิ่ง เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การชี้แจงทำความเข้าใจและการใช้การมีส่วนร่วมในการนำเสนอแนะแก้ไขปัญหาต่างๆได้แก่การประชุมเกษตรจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการระดับเขต การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับเขตตลอดจนการถ่ายทอดความรู้แก่เจ้าหน้าที่ตามโครงการส่งเสริมการเกษตรต่างๆเมื่อมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า อันส่งผลต่อการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรที่มีอยู่ต้องปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่ไม่ปกติโดยปรับกระบวนการทำงานที่เน้นให้อยู่ในระบบออนไลน์แอปพลิเคชันการทำงานแพลตฟอร์มต่างๆการประชุมเกษตรจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการระดับเขตการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับเขตตลอดจนการถ่ายทอดความรู้แก่เจ้าหน้าที่ตามโครงการส่งเสริมการเกษตรต่างๆจึงได้ปรับเปลี่ยนการทำงานโดยใช้การสื่อสารทางไกลผ่านระบบ conference แอปพลิเคชัน Zoom และ WebEx เป็นต้น การถ่ายทอดความรู้ตามระบบส่งเสริมการเกษตรของสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สองจังหวัดราชบุรีภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มุ่งผลสำเร็จประกอบด้วยสี่ส่วนหลักดังนี้ หนึ่ง ผู้ถ่ายทอดความรู้หรือหน่วยงานผู้ถ่ายทอดความรู้ ควรมีลักษณะดังนี้ เจ้าหน้าที่ควรมีความรู้ทักษะเกี่ยวกับการใช้งานระบบสื่อสารทางไกล และความรู้ความเข้าใจในงานที่จะถ่ายทอด งบประมาณที่เพียงพอในการสนับสนุน ความพร้อมของอุปกรณ์การสื่อสารทางไกล และการบริหารจัดการภายใน โดยผู้บริหารมีการสั่งการเพื่อดำเนินงานที่ชัดเจน สอง ข้อมูลข่าวสารควรมีลักษณะดังนี้ นโยบายหรือโครงการงานส่งเสริมการเกษตร ควรมีความชัดเจน ทันต่อสถานการณ์และเหมาะสมกับการนำไปปฏิบัติงานในพื้นที่ สาม ช่องทางในการสื่อสาร ควรมีลักษณะดังนี้ มีความเหมาะสมกับความพร้อมอุปกรณ์ของหน่วยงานผู้ถ่ายทอด และผู้รับการถ่ายทอด สี่ ผู้รับการถ่ายทอด หรือหน่วยงานผู้รับการถ่ายทอดความรู้ ควรมีลักษณะดังนี้เจ้าหน้าที่ควรมีความรู้และทักษะเกี่ยวกับการใช้งานระบบการสื่อสารทางไกล และความรู้ความเข้าใจในงานที่จะรับการถ่ายทอด งบประมาณเพียงพอในการสนับสนุน ความพร้อมของอุปกรณ์การถ่ายทอดสื่อสารทางไกล และการบริหารจัดการภายในโดยผู้บริหาร มีการสั่งการเพื่อดำเนินการที่ชัดเจน ผลสำเร็จที่เกิดจากการปรับเปลี่ยนวิธีการถ่ายทอดความรู้ตามระบบส่งเสริมการเกษตร ของสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ สอง จังหวัดราชบุรี ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ดังนี้ หนึ่ง ผลต่อตนเอง คือทำให้นักส่งเสริมการเกษตร สามารถส่งต่อนโยบายการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร สู่การปฏิบัติงานในพื้นที่ได้อย่างถูกต้อง สอง ผลต่องานหรือองค์กร คือการสื่อสารที่สามารถขับเคลื่อนงานตามนโยบาย ได้อย่างคล่องตัวทั้งภายในองค์กรและระหว่างองค์กร สาม ต่อเกษตรกร คือทำให้เกษตรกรได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ หรือแก้ไขปัญหาการเกษตรได้อย่างตรงจุด และเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการถ่ายทอดความรู้ตามระบบส่งเสริมการเกษตร ของสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ สอง จังหวัดราชบุรี ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นส่วนสำคัญในการส่งต่อหรือแปลงนโยบายสู่การปฏิบัติงานในพื้นที่ ให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตลอดจนเกิดการขับเคลื่อนงานนโยบายของรัฐบาล และของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างคล่องตัวในยุค New Normal โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรได้รับการช่วยเหลือ และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนได้อย่างตรงจุด ตลอดจนได้เกิดการพัฒนาในการประกอบอาชีพการเกษตร มีรายได้เพียงพอ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความมั่นคงมั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป